ตามนะคะ นักเรียนอย่างไรให้ได้ผลค่ะ ครูพี่เลี้ยงแบบมืออาชีพนะคะ กับอาจารย์ดาด้าค่ะ และคิดเป็นเห็นเงินล้านนะคะ กับอาจารย์เจเจค่ะ ทางลัดสู่ความสำเร็จนะคะ จากบอสโอมนะคะ กด 8 กด 9 กดหัวใจรัวๆนะคะ ให้กับอาจารย์ของอาจารย์ที่มาแบ่งปันนะคะ เทคนิคเส้นทางสู่ความสำเร็จให้พวกเราในวันนี้ค่ะ และขาดไม่ได้เลยนะคะ กดหัวใจรัวๆค่ะ ให้กับทุกท่านนะคะที่อยู่ในห้อง
โอ้ยเมื่อย เมื่อย